เราก็หยวนหยวนๆแล้วใส่หอยนางรมไปสองตัว
อ๋อหอยนางรมสองตัวเองเหรอครับ
ค่ะใส่เยอะน้องจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
นี่ วันนี้เตรียมของมาเยอะนะ
พี่มอนมา อันนี้น้ำยำห้าถุงคุณโจ
อ้าว ใส่เฉพาะน้ำยำเหรอ
ใช่ อันเนี้ยเป็นลูกค้าที่อยู่ในคลิปของน้องฟุกน้องตันอยู่ว่าเชาะที่สั่งสามสิบถุงนะคะ
อ๋อ
น้ำยำถั่วตัน น้องพิเศษไปแล้วนะลูกนะโชคดีนะลูก เอาผักเผือกอะไรแก้มนะจ้าขอบใจนะลูก โอ้โห อากาศ
ถั่ว
เนี่ยได้ขายแบบนี้ดีใจแล้วนะพี่มอนนะ
สามครกเลย
จ้ะ
ถั่วสามครกนะฮะ
ค่ะ เนี่ยทำทำไปห้าชุดนี่แหละในห้าถุงสามครกเนี้ยจ้ะไหนนากระปุกมา วันนั้นพี่มอนก็มาจองไว้
อ๋อ
มาหาหนูแป๊บเดียวขี่รถเพลินกลับบ้านไปแล้ว
อืม
ไปถึงบ้านเอาลืมไปว่าจะมาสั่งน้ำยำ แล้วก็ของอันนั้นก็แยกไปต่างหากนะนะสวัสดีค่ะทานอะไรดูก่อนนะคะน้อยน่าเดี๋ยวให้น้องรับออเดอร์นะคะ
สั่งที่หน้าได้
หรือว่าใส่หมวกกันน็อก
น้ำยำถั่วตันแหละนะฮะ
น้ำยำถั่วพูนี่แหละนะคะดูกันนะคะ
น้ำยำถั่วพลู
นี่ถ่ายอยู่ป่ะนะ
ถ่ายอยู่ครับ
อ๋อ มันก็ยืนพูดคนเดียว
ไม่ไม่ไม่ถ่าย
หนูจะเอาอะไร
ใส่มะนาว
พี่มอนจะไม่ทานเปรี้ยวหรอกดูกันนะคะ
ใส่บัว
ไหลบัว
ไหลยำไหลบัวค่ะ
ค่ะ
บางคนเรียกหลดบัวก็ถูกใช่ไหม
ถูก
หลดบัวก็ได้เนาะ
อ่า
หลดบัวไหลบัวเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม พ เอาเลยค่ะนะ
นี่โอ้วันนี้วิวสวยมาก
พอประมาณเดี๋ยวไปเช็ดพริกเผานะใช่ไหมหรือว่าอยากแอบแซบ
เดี๋ยวได้นิดหน่อยก็เริ่ม
สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ สั่งก่อนได้ก่อนนะครับอ่าลูกค้าเริ่มไหลมาแล้วครับ
จ๋า
บ่ายสองกว่า
อะไรจะปิดคลิปแล้วคะ
ๆมายังยังอืมวันนี้อยู่ด้วยกันยาวๆนะฮะตีสามนะวันนี้
จ้ะนะ
ขอไอ้นั่นฮะตามตีตุ้มหาตุ้ม
ตีสามนี่ทำไมไม่เมาไม่กลับอะ
ไม่ เดี๋ยวต้องให้เจ๊เล็กเปลี่ยนเสื้ออีกสักสองตัว
ดูค่ะนะคะ
โอ้เอาแบบนี้เหรอ
มาลุง
อ๋อก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยโอ
ลูกค้าเอาก้ล่องมา กล่องที่ร้านเรานี่แหละค่ะ
เขารวมกันรวมกันหมดเลยใช่ไหม
ใช่ คือหนูว่าจะทำทำชอบทำทีละครกครกครกให้มันเสมอกันแหละ
อ๋อ
แต่เนี้ยสั่งเป็นห้าถุงหนูก็ทำสามครกพอ
อันนี้นี่เจ้าของเหรอ เอาไปกินกันอะไรครับ
ชอบทานกับมะละกอ
มะละกอ
อ๋อกินกับมะละกอ
ลูกค้าท่านเนี้ย
ลดความอ้วนได้
อ๋อลดความอ้วนมันคือน้ำยำเนาะ
พี่มอนเนี่ยคนบ้านเราคุณโจ
อ่าอ่า
แล้วตอนนั้นไปเฝ้าคุณพ่อที่ราชลีนานแล้วหลายเดือนแล้ว
ครับ
แล้วก็มาซื้อหนูไปสามสิบถุง เอาไปกินที่ราชลี
อืม ใส่ใส่เนื้อปลานี่ก็ได้นะ ปลาจริงจังอะ
เนี่ย เนี่ยอันเนี้ยนะ
อืม เด็ดข้างบนข้างบนขูดทั้งหมดขูดทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาหาหนูจะทานอะไรรีวิวบ้างเปล่าล่ะ
อืม อ๋อ เดี๋ยวสักครู่ก่อน
นะ
อืม น่ากินเนาะ เยี่ยมเลยฮะ
ได้นะ
เอา เอาเอ่อกระมังมาใส่เลย
อ่า อะไรนะไม่คืออย่างนี้ พี่มอมก็ไม่ทันได้ฟังเราคุยไง
อืม
แล้วพี่มอมเข้าใจว่าสามหนูบอกว่าทำเพิ่มแถมอีกน้ำเปิดแล้ว
อืมทำเพิ่ม
พี่มอมเยอะแยะเนี่ย
อืม อาทิตย์ก็หมด
จ๋า
อาทิตย์เดียวก็หมด
จ้า
โหกินเป็นอาทิตย์เลยเนาะ
จริง
พี่เล็กเดียวกินไม่นั่น ก็สอดแซลมอนสองชิ้น
แล้ว
แล้วปลาหมึกสองชิ้น
ปลาหมึกอะไรเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
เนี่ย
สองชิ้นพอพี่เล็กนั่นแหละเพราะเดี๋ยวหมอบน
พอเหรอ อ๋อ อุ้ยอ่า
หมอหมอบน
หมึกร่วง เดี๋ยวหมึกทิ้งร่วงอะ
หมอบ่นยังไง หมอก็เป็นนะ
คุณเจอหนูโทษนะ
หมอความดันมันขึ้น
หมอก็เป็นเบาความดันเบาหวานอยู่เหมือนกันเหรอ
หมอชอบดู กินเขาว่ากินแค่ยากกินพอกินนิดนี้
นี่แดงๆเลย
พี่มอนพอไหม
อ๋อโหเยอะด้วยพี่เล็ก
นั่นแหละ
พอพอพอ ของจริงเหรอ
จ้ะเอาดี
จริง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 ๆพี่เล็ก
ๆ ได้ได้ได้
นี่นี่ไม่เคยกินร้องร้อง
ได้ได้ หนึ่ง ไม่สองหรอกสาม
เร็วเร็วนั่นแหละแค่นั้นแหละค่าเสียหาย
พอไหม เอาอย่างอื่นอีกไหม
ไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
ได้ได้ไม่ต้องโวยวายเอาไปทั้งหมดร้อยห้าสิบพอ
อย่าได้อย่าให้อารมณ์เสียนะ
นั่นแหละเอาแค่นั้นแหละ
เอาตำไทยค่ะ แล้วก็พริกเผ็ดไหมอะคะพริกไม่เผ็ด
เผ็ดอยู่จ้ะ
ค่ะเอาตำไทยไม่เผ็ดแล้วก็เอาตำไทยปูปกติ
จ้ะไม่เผ็ดพริกสักเม็ดสองเม็ดไหมคะ
ทีนี้ท้องฟ้าสดใสนะฮะ
ค่ะ
โอเค อะไรน้อยนาพริกสองเม็ด
แล้วก็เอายำรวมสุกค่ะ
ค่ะ อุ้ย
อาบแดดก่อนนะ
สักครู่นะคะจ้ะ
แล้ววิตามินดีใช่ไหมป้องกันโควิด
สักครู่นะคะ
อย่างน้อยนาไม่ได้วิตามินหรอกเพราะว่าน้อยนากลัวแดด
สามครกสามสไตล์เลย
สามครกสามสไตล์
จ้ะ
เจ๊เล็กเดี๋ยวหนูขายด้วยนะ
จ้ะ ได้สิคะ
โหมี FC ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มาจากจังหวัดไหนครับ
อุบลค่ะ
โอ้มาจากอุบล อุบลราชธานี ต้องส้มตำตอกแตก
อันนี้เดี๋ยวลองลอง
อันนี้มารอบที่สอง
อ่ารอบสอง
รอบแรกมาไม่ได้ทานหมดก่อน
ขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้าลองชิมไม่ปลาร้านะคะ ได้ไหมคะ อันนี้พริกเผานะสามครกสามแบบ
อร่อยแล้วค่ะ
ได้นะคะ หนูขออนุญาตเลยปลาร้า
ถ้ารับขอเติมหวานอีกหน่อย
ได้สิจ๊ะ นะคะ พอหนูทิ้งเลยนะคะ นะคะจ้ะเดี๋ยวหนูดูแลให้นะคะจ้า ได้จ้ะน้อยหนาแม่บอกตัวเลข ยำปูจืดลูกห้าสิบบาท นางรมเจ็ดสิบแซลมอนหนึ่งร้อยข้าวโพดมะม่วงสี่สิบปูปลาร้าสามห้าไหลบัวล้าสี่สิบแค่นั้นแหละลูกนาถืออันนี้นะลูก อันนี้คู่คู่กับที่มือแม่นะไหนแอบมอง
ยำปูจืด
จ้ะอ่า งานก่อนใช่ปะ
ครับ อันนี้เป็นเมนูสั่งกลับบ้านนะครับ
อะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรายการสามร้อยกว่าบาท
หกรายการ สามร้อยกว่าบาทนะ
โอเคอันนี้ลูกจ๋า
อืมวันนี้จัดเต็มนะฮะ
อันนี้คู่นี้นะ พูดดีๆนะอุ้ยเจ้ากำลังจะพูดเล่นว่า
ไม่กินนี่เหรอ
นี่แถม
อ๋อ นี่แถมไม่เฉยนะ
อยากแถม
แถมแก้เปรี้ยว
หลอกให้ตีรถมาอีก
แก้เลี่ยน อืม
เดี๋ยวงวดหน้ามาก็ช่วยค่ารถยี่สิบ
จากไหนครับ อุบลเนี่ยนะ
อุบล
อุ้ย
น้อยหน่า
ผมว่าเป็นพันนะ
ประกอบโรยหน่อยแล้วให้คุณลูกค้าจ้าจ้ะนะแซลมอน นี่นะน้อยนาแซลมอน ข้าวของไม่หั่นมา จะเอาให้ติดคลิปก็ไปหนึ่งคลิปเลยก็ได้
นี่ครับอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ยำข้าวโพดมะม่วงปกติอะค่ะคุณเจอ
อ๋อพดม่วง ที่ว่าแถมอะเหรอ
ป้าอันนั้นแถมไปแล้วค่ะ
อ๋อไม่ได้แถม
นะคืออากาศร้อนๆคนไม่ล้นเลยให้ลูกค้าไปนั่ง แถมไม่ได้ด้วย
อืม
อันนี้ขายนะคะ อันนี้สี่สิบบาท
อืม
ตายน้อยนา เขาคุณโจไทยใช่ป่ะ
ถ่ายอยู่
อือฮึติดของขี้เมา ตำปูปลาร้าอืม